อันนี้คือตัวเส้นของเขานะผมบอกเลยว่าดำจริงๆดำดีสีไม่ตกดำแบบดำเลยอ่ะ อืมอืมอร่อย สวัสดีชาวหมีทุกคนนะครับผมและอยู่ผม PeeMeeHub เช่นเดิมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับคลิป ASMR อีกแล้วนะครับผมผมบอกแล้วว่าถ้าคลิปไหนนะฮะมีคนดูถึงห้าสิบคนผมจะทำคลิปนั้นอีกรอบหนึ่งนะฮะที่ซึ่งวันนี้ ASMR ที่ผมจะมาทำก็คือมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะครับผมหน้าตาประมาณตัวนี้นะครับผมไม่รู้ว่าใครเห็นไหมนะฮะเป็นมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะผมตัวนี้ที่ซึ่งบอกเลยว่าตามเซเว่นตัวนี้ผมหาซื้อไม่ได้นะผมไอตัวนี้ผมต้องสั่งออนไลน์เอานะฮะแล้วก็เห็นเขาบอกว่ามันเป็นโอ้มันเป็น challenge ด้วยนะฮะอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะเผ็ดระดับไหนนะผมแต่เขาบอกว่าตัวนี้ความเผ็ดอืมผมไม่มั่นใจเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยคือระดับอันนี้คือระดับความเผ็ดครับผมที่ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะฮะอันนี้ฮะคือระดับความเผ็ดนะครับผมที่ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเรียกว่ายังไงนะครับ ถ้าใครพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มไปทำอาหารกันเลยนะครับผม โอเคร้อยนะผมตอนนี้เราก็ได้ทำอาหารกันที่เสร็จเรียบร้อยนะฮะก็หลายคนก็จะรู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้กินเผ็ดสักเท่าไหร่นะฮะก็แต่ว่าไม่ได้กินไม่ได้นะฮะแต่จะรู้เฉยๆว่าไอ้มาม่าตัวเนี้ย มันจะเผ็ดสักขนาดไหนผมเป็นคนคนหนึ่งนะฮะที่ก็กินเผ็ดบ้างในบางครั้งนะผมแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเผ็ดสักแค่ไหนผมอยากจะลองดูสักครั้งนึงนะผมสำหรับ ASMR ในคลิปนี้ผมจะกินตัวนี้ให้ดูนะครับผมอันนี้คือตัวเส้นของเขานะผมบอกเลยว่าดำจริงๆดำดีสีไม่ตกดำแบบดำเลยอ่ะผมจะเริ่มจากการชิมเส้นกันนะ เส้นนุ่มนะครับผมแล้วก็จืดเส้นไม่ได้เผ็ดนะครับความเผ็ดไม่ได้อยู่ที่เส้นนะความเผ็ดเขาอยู่ที่ซอสนะครับผมผมใส่ไปสองกล่องนะครับผมก็ต้องใส่ทั้งหมดสองห่อนะครับผมเพื่อความเผ็ด balance ทั้งหมดนะฮะผมเสียวมากเลยเสียวมันจะเผ็ดมากเนี่ยผมจะกินไม่ได้นะแต่ความอยากรู้ต้องลองนะครับผมโอ้โหมันน้ำซอสนี่คือดำมากครับดำแบบคือปกติถ้าเกิดแกะเนี่ยผมจะเลียนี้นะ แต่ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมไม่กล้าเลียผมบอกเลยว่าตัวนี้เสี่ยงใส่ซองนะครับ คลุกนะครับผมให้เข้ากันนะฮะ ไอ้ตัวนี้เส้นผมปล่อยไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะเลยทำให้มันจะไม่ค่อยจะนิ่มสักเท่าไหร่มันจะแบบแข็งๆนิดนึงนะเพราะว่าโดนมันโดนลมด้วยอะไรด้วยมันเลยทำให้ตัวเนี่ยมันเซ็ตตัวเองนะครับผมที่ผมกลัวจุดตอนนี้ก็คือกลัวมันจะเผ็ดเป็นบางจุดนะฮะบางจุดจะไม่เผ็ดนะครับผม สีมันดำน่ากลัวมากเลยผมว่านะผมได้กลิ่นความเผ็ดมาแล้วไม่ต้องกินอ่ะผมได้กลิ่นเผ็ดแล้วตอนเนี้ยนี่นะฮะตอนนี้คือประมาณนี้มันจะออกแนวสีน้ำตาลและเหมือนเลนตอนเนี้ย แต่ไม่ต้องห่วงครับผมถ้าผมเผ็ดผมมีตัวช่วยสำรองผมเสมอนะนั่นคือตัวเบคอนนะครับผมอันนี้คือเบคอนก็ทอดแล้วแต่ความชอบของเรานะผมว่าเราชอบแค่ไหนนะฮะ นี่แล้วยังมีตัว ชีสตัวนี้ด้วยนะครับผมที่ซึ่งผมมาใส่เบคอนแน่นอนนะ อันนี้เป็นชีส dip นะฮะผสมกับ sour cream นะฮะเลยทำให้มีความชอบชอบนิดหนึ่งไม่ใช่มายองเนสนะตอนนี้คือ cheesy dip ตอนนี้ผมกลัวมันเผ็ดมากเลยผมรู้สึกว่ามันจะต้องเผ็ดแน่ๆผมได้กลิ่นความเผ็ดแล้วผมไม่มีผมไม่มีส้อมนะเอ้ยผมไม่มีตะเกียบนะครับผมเลยใช้ส้อมแทนนะ อืมเผ็ดพอกินได้ครับแต่ถ้ากินด้วยเพราะว่ามันมาแน่นะฮะ อืมอืมอร่อย มันเผ็ดรู้สึกได้เลยครับผมขอกินเบคอนหน่อยนะฮะ เชียมเจียมนะครับผม อืม อืมเผ็ดนะขนาดกินเบคอนไปเผ็ดเลย อืมมันเผ็ดในระดับแบบไม่ปราณีใครเลยอ่ะผมเชื่อว่ากระป๋องน้ำพรผมนะครับรอขวดนะ ลุยต่อครับ อืม อืม อืมปากมันแดงมากเลยอ่ะ อืม ที่ผมกินเบคอนด้วยเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะฮะผมกลัวว่าถ้ามันเผ็ดเกินไปอ่ะไม่ทำให้กระเพาะผมแสบได้ อืม อืม จะหมดนะครับทุกคน อันนี้คือสอง สองกระปุกนะฮะ อืม คำสุดท้ายครับ ไม่ท้ายที่มีเศษอีก ผมเป็นคนเมามากหน้ามันแดง แต่เผ็ดจริงครับผมยอมรับใส่เบคอนนะครับ ช่วย น่าช่วยได้นะ ASMR นี้ผมบอกว่าผมไม่มีสติในการรีวิวเลย มันเผ็ดมาก ชิ้นสุดท้ายนะครับ เผ็ดจนหูตาไหลแล้วนะ เผ็ดมาก โอเคก็จบไปแล้วครับผมสำหรับคลิป ASMR มาม่าเผ็ดมาเลเซียนะครับผม ผมบอกเลยว่าทุกคนต้องลองนะฮะว่ามันเผ็ดขนาดไหนนะฮะโดยรวมผมคิดว่ามันเป็นมาม่าที่ค่อนข้างเผ็ดมากนะครับผม ตามที่หลายคนได้ดูคลิปของคนอื่นกันเลยนะฮะ คือเผ็ดประมาณนั้นเลยจริงๆ แต่แนะนำว่าให้ทุกคนลองกันตัวเองนะฮะผมได้ดูว่ามันเผ็ดสักแค่ไหนนะครับผม ใครชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าหากคลิปนี้ถึง ห้าสิบ วิวก็จะทำ ASMR ตัวต่อไปนะครับผม สวัสดีพี่หมี สวัสดีครับ บ๊ายบาย